สิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติ ไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม กสิกร
น้ำเนี่ยสำคัญนะครับ มากๆ นะครับ ตางกระทรวงนะครับ ก็มีโครงก๋านกั้นน้ำแม่นึงขึ้นมานะครับ เป๋นโครงก๋านพระดำรินะครับ ถ้าหากว่าเป๋นโครงก๋านตี้เฮากึ๊ด หมู่บ้านกึ๊ด จังหวัดกึ๊ด กระทรวงกึ๊ด รัฐบาลกึ๊ดเนี่ย แป๋งยากขนาดอะนะครับ แป๋งยาก กึ๊ดมาเป๋น 20 ปี๋ 30 ปี๋ กึ๊ดอยู่หั้นน่ะ บ่ได้เป๋นนะครับ ถ้าหากเป๋นพระดำรินะครับ มีกำหนดติดไปนะครับ มันก็สร้างได้รวดเร็ว ก็ทีมงานจังหวัด ทีมงานกรมกระทรวงทุกกรมต้องมาร่วมนะครับ มาร่วมเพื่อว่าหื้อนั้นเกิดประโยชน์นะครับ นั่นเกิดประโยชน์เต็มตี้นะครับ ช่วงไหนตี้ควรเก็บไว้ ช่วงไหนตี้ปล่อยนะครับ ใจ๊คุ้มค่านะครับ เพราะว่าก๋านปลูกพืชต่างๆ นะครับ บ่ว่าข้าวข้าวโพด เขามีสูตรอยู่ครับว่า นาเนี่ยนะครับ ใจ๊น้ำกี่คิวนะครับ ถึงจะปอนะครับ บ่ต้องปล่อยไว้เต็มโลดขนาดนะครับ ข้าวโพดเนี่ยใจ๊กี่คิวปอนะครับ เปิ้นถือว่าข้าวโพดเนี่ยเป๋นพืชใจ๊น้ำน้อยนะครับ ถ้านานะครับ นานี่ใจ๊ประมาณเกือบ 2,000 คิว ต่อฤดูนะ 2,000 คิวนะครับ คิดดูเถอะนะครับ คิวเป๋นน้อยๆ นะครับ 2,000 คิว ต่อนา 1 ไร่นะครับ แล้วเฮาจะ น้ำตี้ใจ๊ไปกับข้าวจะได้มาเนี่ยคุ้มค่าก่อนะครับ ต๋อนหน้าแล้งนะครับ ตี้บางเขื่อนบางอ่างเนี่ยนะครับ จะงดก๋านปล่อยน้ำนะครับ เพราะมันบ่ปอ ต้องมีต้นทุนอยู่นะครับ อย่างเช่นเฮามีเงินฝากธนาคารไว้เนี่ยนะครับ ถ้าเฮาถอนมาได้หมดนะครับ บ่ติดธนาคารไว้ ติดกระเป๋าไว้นะครับ เกิดเจ็บไข้ได้ป่วยมาจะเอาไหนมาใจ๊นะครับ ระหว่างจะปล่อยน้ำอ่างเยียะนาปัง กับปล่อยน้ำอ่างหื้อคนไปเยียะน้ำประปานะครับ จังหวัดรัฐบาลก็จั่ง เอ๊ะ จะเยียะเอาไปตางใดนะครับ ถ้าหากไปตางนาปังนะครับ ปล่อยไปตางนาปัง 1,000 ไร่ ไอ้ขอบติดๆ 1,000 ไร่เนี่ยนะครับ ก็จะขังน้ำไปแหม เป๋น 1,500 ติด 1,500 เป๋น 2,000 เอาไปติ๊กๆ นะครับ ไม่ใช่ว่าขอบนอกเนี่ยครับ ตี้ปะภัยแล้งตี้ผ่านมาเนี่ย ขอบนอกนะครับ เพราะว่าเอาน้ำไปได้ ขังไปขังไปนะครับ แต่อย่าลืมว่าข้าวเนี่ยอายุ 4 เดือนก่อนนะครับ เดือนแรกนี่น้ำมีอยู่ เดือนที่สองแห้งไป สามแห้งไป เดือนที่สี่จะเกี่ยวละ แห้งแก๊กนะครับ ก็คุ้มค่าแล้ว อันนี้คือเรื่องน้ำนะครับ เมื่อสร้างอ่างเสร็จ นะครับ ตี้เฮาต้องก๋านเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าบ่มีใผต้องก๋าน มีใผว่า โอ้ มาแป๋งอะหยังอ่างนะครับ เมื่อสร้างอ่างเสร็จปุ๊บ ก็ต้องมีฝึกอาทำอาชีพนะครับ อาชีพอะหยังนะครับ บอกว่าเรื่องของก๋านปลูกพืชนะครับ เรื่องของก๋านเลี้ยงสัตว์นะครับ ปศุสัตว์เข้ามานะครับ เรื่องป๋า เรื่องไก่ ปลูกผักนะครับ ช่วงผมเนี่ยเน้นก๋านปลูกพืชนะครับ ทุกพืช แต่ทุกพืชตี้ปลูกนะครับ เฮาต้องมีคือแนวทางปลูกอันตี้ตลาดต้องก๋านนะครับ คือปลูกปุ๊บต้องมีตลาดขายนะครับ ถ้าปลูกแล้วบ่มีตลาดนะครับ หมายความว่าอันนี้ปลูกขายได้ตัวเก่า อย่างเฮาชอบกิ๋นผักกาดนะครับ หรือชอบกิ๋นผักคะน้านะครับ เฮาปลูกกับผักคะน้าผักกาดเนี่ย คนอื่นบ่กิ๋นนะครับ บ่กิ๋นก็ขายจะได้บ่ได้นะครับ อันนี้ก็คือว่าปลูกในตลาด แต่ตลาดนำนะครับ ตลาดเดี๋ยวนี้คือนะครับ คือตลาดตี้ต้องก๋านพืชตี้ปลอดภัยนะครับ บ่ต้องเถิงว่าขั้นอินทรีย์อะฮะนะครับ พืชปลอดภัยเนี่ยเอาละนะครับ ถ้าหากว่าพืชนะครับ ใจ๊สารเคมีนะครับ แล้วก็คนกิ๋นนะครับ ก็ได้พิษนะครับ ดินก็มีพิษในดินนะครับ สิ่งแวดล้อม เรื่องน้ำ น้ำเหมือง น้ำบาดาล น้ำตื้นนะครับ ยาฆ่าหญ้าแมลงลงไปในอ่างหมดนะครับ ยาสารเคมีเนี่ย ตึงวันเนี่ยนะครับ ใผกึ๊ดว่า ผมเนี่ยนะครับ ผักก็ปลูกกิ๋นเอง ข้าวก็ปลูกกิ๋นเอง ต้งเนี่ยแทบจะบ่ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ ว่าเจาะเลือดอยู่มาปะสารเคมี นั่นนะครับ เจาะเลือดอยู่ปะสารเคมี อย่างผมเนี่ยนะครับ เจาะเลือดเนี่ยอยู่กลุ่มเสี่ยงนะ สารเคมีนะครับ สารเคมีเนี่ยเข้าสู่ร่างกายเฮาเนี่ยหลายช่องทางนะครับ อันแรกคือสารเคมีการเกษตรนะครับ ก็คือยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลง ยาปุ๋ยเคมีนะครับ ตี้ใส่เก๊าไม้นี่นะครับ มันไปสะสมอยู่ในพืชผักเฮานะครับ ถ้ากิ๋นไปสะสมอยู่ไหนครับ อยู่ในตับ อยู่ในไตนะครับ สารเคมีการเกษตรนะครับ อันที่สอง สารเคมีจากในครัวเรือนนะครับ ตี้เฮามองข้ามกั๋นนะครับ